ครับก็สวัสดีนะครับแฟนเพจไร่วรรณรสานะครับ วันนี้นะครับทางไร่ก็จะมาปลูกอ้อยปลายฝนนะครับ อ้อยพันธุ์นะครับอ้อยพันธุ์แปลงนี้ที่กำลังตัดอยู่นะครับ เป็นแปลงที่เคยลงรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ที่บอกว่าปลูกระยะ ห่างระหว่างร่อง1.60 เมตรนะครับ แล้วก็ ใช้รถB24 เข้าไปปั่นในร่องอ้อยนะครับ มีลูกค้า นะครับ มีแฟนเพจ อยากให้รีวิวให้ดูแปลงนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ รีวิวอ้อยให้ดูนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับ ปลูกปี ที่ผ่านมานะครับ ปี 2019 นะครับ ปีนี้ก็ได้ตัดพันธุ์แล้วก็ไปปลูกแปลงข้างๆกันนะครับ แปลงข้างๆปีที่ผ่านมาก็ตัดขายลูกค้า ถ้าจะเห็นก็เห็นรีวิวอยู่นะครับ ปีนี้ก็หลังจากรื้อตอเสร็จนะครับ ก็ทำนาแล้วก็ นะครับ แล้วก็ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ปรับพื้นที่ปลูกอ้อยปลายฝนต่อนะครับ สำหรับเครื่องปลูกตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปลูกร่องคู่นะครับ ปีนี้ให้ ผู้รับเหมาเขาขยับ ร่องเข้ามาหน่อยนะครับ ปีที่ผ่านมาปลูก ห่างเกินไปนะครับ 1.60 เมตร พอเอารถเข้าไปกบคนไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ปั่นไม่ถึงกออ้อยนะครับ ปีนี้ก็เลยให้ขยับเข้ามาเหลือสักประมาณ 1.40 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกร่องคู่นะครับ นะครับปลูกแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้พันธุ์อ้อย เปลืองหน่อยนะครับ 1 ไร่ก็ใช้อยู่ประมาณ 65 มัดนะครับ หรือว่าประมาณ 1 ตันนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการปลูกที่สะดวกสบายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ปลูกง่ายนะครับ อัตราการงอกก็จะดีนะครับ นี่คือร่องอ้อยนะครับ ตัวที่เป็นสันนูนๆเรียบๆนะครับ คือตัวที่ เป็นร่องที่ปลูกอ้อยลงไปนะครับ ก็จะถูกบด ลูกกลิ้งก็จะบดกดทับ ให้ดินกับอ้อยชิดกันนะครับ ลดพื้นที่ช่องว่างของอากาศลงนะครับ ตัวนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอ้อยที่ได้รับความนิยม มากนะครับ อันดับหนึ่งในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ ก็คือในเรื่องของ การแตกกอก็ดี รสชาติของน้ำอ้อยก็ดีนะครับ ถือว่าได้รับการยอมรับนะครับ นะครับ ก็คนตัดพันธุ์ก็กำลังตัดอยู่นะครับ ตัดไปด้วยนะครับ ปลูกไปด้วยนะครับ น่าจะเสร็จวันนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ พอตัดพันธุ์ไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ มีรังผึ้งนะครับ นะครับ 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 อยู่ในป่าอ้อยนะครับ ก็ไม่ได้ไปกวนเขานะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตแปลงอ้อยให้ดูนะครับตรงนี้